Just Change เปลี่ยนชีวิต สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Just Change เปลี่ยนชีวิต รายการที่จะเติมพลังให้ผู้ที่มีความต้องการที่อยากพิชิตเป้าหมายสู่ความสำเร็จ และสร้างแรงบันดาลใจให้กับชีวิตของผู้ที่อยากจะไปให้ถึงฝั่งฝัน รายการ Just Change เปลี่ยนชีวิตวันนี้ เราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับยอดบุรุษ ผู้ไม่เคยย่อท้อต่อชะตาชีวิต เขาคนนี้ในอดีตเป็นเพียงลูกชาวไร่ชาวนาต่างจังหวัด ที่มีฐานะค่อนข้างยากจน ต้องออกจากโรงเรียนตั้งแต่ชั้นประถม เพราะไม่มีเงินเรียนต่อทำให้ต้องออกจากบ้านมาหางานทำในกรุงเทพตั้งแต่อายุยังน้อย เริ่มต้นด้วยการใช้แรงงาน ได้รับค่าจ้างไม่กี่สิบบาทประทังชีวิตในแต่ละวัน ก่อนที่จะเปลี่ยนไปทำงานโรงงาน ซึ่งก็มีรายได้ไม่ต่างจากเดิมมากนัก แต่ด้วยความมุมานะอุตสาหะ และความตั้งใจที่จะเรียนต่อ ด้วยหวังว่าใบปริญญาจะสามารถช่วยเบิกทางสู่อนาคตที่สดใสของเขาได้ เขาจึงพยายามส่งตัวเองเรียน ในขณะเดียวกันก็ทำงานประกอบอาชีพด้วยการขับรถส่งของ ซึ่งนั่นก็ทำให้เขาได้พบกับการเริ่มต้นทำธุรกิจที่ได้เปลี่ยนชีวิตของเขา จากหนุ่มขี้อาย ขาดความมั่นใจ หวังฝากชีวิตไว้กับใบปริญญา กลายเป็นนักธุรกิจที่มีความมุ่งมั่นและวิสัยทัศน์ จนปัจจุบันนี้เขาได้กลับกลายเป็นผู้ที่มีรายได้เป็นหลักล้าน มีฐานะที่ดีขึ้นกว่าแต่ก่อนเป็นอย่างมาก สามารถทำตามความฝันและเป้าหมาย จนยืนอยู่บนจุดที่เรียกได้ว่า ประสบความสำเร็จในชีวิต กลายเป็นนักธุรกิจเงินล้านอย่างทรนง ธัญพิสิษฐ์ ศรีบาง
สวัสดีครับ ผมเฟิร์สณัฐเปรมนันท์ครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Just Change เปลี่ยนชีวิต รายการ Just Change เปลี่ยนชีวิตเป็นรายการที่จะเติมพลังให้กับผู้ที่ต้องการพิชิตเป้าหมายของความสำเร็จในชีวิต พร้อมกับสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้ที่ต้องการไปให้ถึงฝั่งฝัน โดยเนื้อหาสาระทั้งหมดของรายการจะมาจากประสบการณ์ของแขกรับเชิญในรายการ ว่าเขาเคยผ่านบททดสอบอะไรในชีวิตมาบ้าง จนกระทั่งมาอยู่ในจุดที่เรียกได้ว่าประสบความสำเร็จแล้วในปัจจุบันนี้นั่นเองครับผม รายการ Just Change เปลี่ยนชีวิตของเราในวันนี้ตอนนี้อยู่กันที่หมู่บ้านหรูใจกลางเมือง แต่ใครจะคิดล่ะครับว่าแขกรับเชิญของเราคนนี้ในอดีตจะเป็นเพียงแค่ลูกชาวนาต่างจังหวัดที่มีฐานะค่อนข้างยากจน ต้องออกจากโรงเรียนตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาเพราะไม่มีเงินเรียนต่อ มีหนำซ้ำนะครับยังต้องออกมาหางานทำที่กรุงเทพตั้งแต่อายุยังน้อยด้วยซ้ำโดยรับจ้างใช้แรงงานเพียงแค่วันละไม่กี่สิบบาทต่อวัน จนกระทั่งเขาได้มาเจอจุดเปลี่ยนอย่างหนึ่งในชีวิตที่ทำให้เขาพลิกผันจากจุดที่เรียกได้ว่าตกต่ำกลายมาเป็นนักธุรกิจเงินล้านในปัจจุบันนี้นั่นเองครับผมอะไรคือจุดเปลี่ยนในชีวิตของเขาเดี๋ยวเราไปรับชมกันครับผม
เรามาเห็นว่าธุรกิจนี้มันน่าจะเป็นไปได้ก็เลยตัดสินใจเริ่ม เข้ามาศึกษาตอนนั้นพี่ก็มีปัญหาอยู่หลายอย่างเราทำมาหลายบริษัทแล้วมันล้มเหลวมาตลอดเป็นความกลัวอยู่ว่าเอ๊ะมันจะทำได้ไหมมันจะล้มเหลวเหมือนที่ผ่านๆมาไหมเวลาก็ไม่ค่อยมีคนใกล้ตัวก็ไม่สนับสนุน10 ปีที่ผ่านมาก็ถือว่าชีวิตพี่ก็เปลี่ยนเร็ว
ตั้งแต่ที่เริ่มทำตรงนี้มาเลยใช่ไหมครับ
ตั้งแต่ที่เริ่มทำตั้งแต่เดินเข้ามาครั้งแรกเนี่ยไม่ได้มีความหวังอะไรในชีวิตเท่าไหร่แต่พอเข้ามาทำธุรกิจนี้ความสำเร็จที่เกิดขึ้นเนี่ยทำให้เรามีความหวังมากยิ่งขึ้น
คุณผู้ชมครับแล้วตอนนี้เราก็อยู่กันที่หน้าบ้านของแขกรับเชิญคนที่ว่านี้กันแล้วเนี่ยผมนัดเขาไว้ตั้งแต่เช้าแล้วเดี๋ยวถ้ายังไงเราเข้าไปคุยกับเขาดีกว่าครับผม สวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับ เชิญเลยครับเชิญเลยครับอ่ะ
ขออนุญาตนะครับผม
ได้ยินดีครับเชิญเลยครับ
ขออนุญาตนะครับ
ครับ
ตามไปเลยครับคุณผู้ชม
ก็
ครับตอนนี้เราอยู่กับพี่ธันวิสิทธิ์กันแล้วนะครับผมแขกรับเชิญของเราในวันนี้ครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โหบ้านสวยมาก
ครับ
อากาศดีมากครับผม
เย็นๆกำลังสบายลมวันนี้ลมเย็นวันแรกๆเลยนะครับ
ครับผมเดี๋ยวถ้ายังไงรบกวนช่วยพาเดินดูบ้านได้ไหมครับผม
ได้
ครับผม
นะฮะโอเคยังไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่พอดีน้ำท่วมตอนปี54นะยังเห็นร่องรอยอยู่
เดี๋ยวขอโทษนะครับนี่บอกว่าไม่เรียบร้อย
ไม่เรียบร้อยเท่าไหร่
โอ้โหขนาดไม่เรียบร้อยผมว่าสวยมากเลยครับ
นะฮะ
<laughs> ผมชอบมากเลยนะครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ก็เป็นสวนนะครับเดิมก่อนน้ำท่วมก็จะสวยงามนะตอนนี้พอดีช่วงนี้ก็ยังไม่ค่อย ได้ตกแต่งเพิ่มเติมเพราะว่ากลัวเห็นเขาว่าไม่รู้จะมาอีกหรือเปล่า ก็เลยรอดูท่าทีสักนิดหนึ่งนะครับ
แล้วเมื่อกี้บอกว่าตกแต่งเพิ่มเติมนี่แสดงว่าสวนนี่ก็มีทำเองด้วยใช่ไหมครับผม
ก็ทำเองด้วยหลังๆนี่ก็จะซื้อดอกไม้ซื้ออะไรมาพอมีเวลาว่างบ้างก็ได้ดูพอดีของเรามีปุ๋ยด้วย ก็เลยได้ทดลองปุ๋ยด้วยนะครับทำให้เรามีความเชื่อมั่นในตัวสินค้าเราเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นด้วยโอเคเชิญเลยครับน้องเฟิร์สเชิญเลยครับ
ครับผมขออนุญาตหน่อยนะครับผม
ครับเชิญครับเชิญครับ
แป๊บนึงครับพี่ธันพิสิทธิ์
ครับผม
Success Storyboard โอ้โหนี่คือความสำเร็จทั้งหมดเลยใช่ไหมครับผมที่ได้ทำมา
ก็เป็น ประวัติสั้นๆนะครับอันนี้คืออดีตนะครับ อดีตก็คือช่วงทำงานโรงงาน ทำงานโรงงานอันนี้ภรรยาพี่มดเดี๋ยวได้เจอกันนะครับ ก็ เพื่อให้รู้ว่าอดีตเรามาจาก ชีวิตที่ลำบากมาก่อน
ครับผม
จากชาวไร่ชาวนาแล้วก็มาทำงานโรงงานแล้วก็เป็นเรื่องราวที่ได้เจอกับ ธุรกิจเนี่ย จอยแอนด์ คอย นะก็ทำให้ชีวิตมันเปลี่ยนแปลงนะเป็นภาพสั้นๆนะแต่บ่งบอกอะไรหลายๆอย่างนะเป็นเรื่องราวของ success story
อืม
เล็กๆน้อย
มีทั้งได้ออกโทรทัศน์ได้ลงหนังสือพิมพ์ได้เที่ยวต่างประเทศขึ้นเวทีสารพัดเลย
ๆครับได้เที่ยวต่างประเทศใช่ครับ
โอ้โหต้องบอกว่าประสบความสำเร็จมากๆเลยนะครับผม
ครับ
เดี๋ยวถ้ายังไงรบกวนพาเดินดูบ้านหน่อยนะครับ
ได้ โอเคนะฮะสมมติตรงนี้
คุณผู้ชมครับคุณผู้ชม สวัสดีครับขออนุญาตนะครับผม
อ๋ออันนี้ พี่มดนะครับอุตสาหการสีบางนะครับ
เป็นน้องสาวใช่ไหมครับ
เป็น ภรรยา <laughs> ลืมแนะนำไปว่ามีภรรยาแล้วนะฮะ
อ๋อเป็นภรรยา อ๋อครับผม
โอเคอันนี้ก็เป็นโต๊ะ ทานอาหารนะครับก็ เราจะเห็นผลิตภัณฑ์ต่างๆของจอยคอยวางอยู่ตรงนี้นะฮะกาแฟ จอยคอฟฟี่ อันนี้เป็นเครื่องดื่มนะครับที่กำลังขายดีมากตอนนี้ว่าจะเอามาให้น้องๆดื่มหน่อยก็ซื้อไม่ทันนะฮะผลิตไม่พอขาย
ต้องบอกว่าขายดีมากจริงๆนี่แอบเจาะดื่มไปแล้วครับผม
ขายดีมาก JC Energy Drink นะครับรสชาติดีมากอร่อยให้พลังงานดื่มได้เกินวันละ2ขวดนะ
อื
<laughs> ดื่มได้แข็งแรงนะครับแล้วก็
ม กระปรี้กระเปร่ามากๆเลยครับ
ส่วนด้านนี้ก็เป็น ตู้นะครับก็เป็นเรื่องราว ของ เพิ่มเติมนะครับอันนี้คือประวัติพี่มดก็จบ สวนดุสิตนะครับส่วนพี่ก็จบรัฐศาสตร์รามคำแหง นะก็เป็น ถ้วยรางวัลต่างๆที่ได้จากธุรกิจนี้นะฮะก็ในการรับเข็ม ก็เลื่อนเข็มอยู่ตลอดเวลารับตำแหน่งทุกปี นะก็ไม่มีที่จะเก็บละไม่รู้ตำแหน่งอะไรบ้างนะครับ ก็ไล่ขึ้นมานะครับ
ก็อันนี้เป็นจุดต่อเนื่องจาก Success Story Board ตรงหน้าบ้านเมื่อกี้ใช่ไหมครับผมเดี๋ยวจะมีต่อขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งใช่ไหมครับ
ครับครับใช่ครับ
<laughs> ต่อซ้ายต่อขวาผมมั่นใจเลยว่าต้องมีอีกหลายถ้วยตามมาครับผม
<laughs> ลอง ก็เติบโตเรื่อยๆมันเป็นเงื่อนไขของธุรกิจเราที่สามารถที่จะสำเร็จแล้วก็สำเร็จมากขึ้นเรื่อยๆทุกคนก็เช่นเดียวกันนะครับธุรกิจนี้
อืม อืมครับผม
ไม่ยากเลยเดี๋ยวเราจะได้คุยกันส่วนมุมนี้ก็เป็นมุมที่ นั่งทำงาน แล้วก็รับแขกบ้างนะฮะมีทีมงานมานั่งคุยผู้นำมานั่งคุยกันเหมือนกับเป็นโต๊ะประชุมรัฐมนตรี
อ๋อก็จะบอกว่าตรงนี้นี่คือเป็นโซนไว้สำหรับประชุมกับลูกทีมเลยใช่ไหมครับ
ประชุมครับกับลูกทีมรับแขกบ้างนะก็จะเป็นมุมนี้นะตอนนี้เรากำลังดูนี่คือ
อืม
JCTV ของเรานั่นเองนะครับ
นี่
ที่
JC จริงๆครับคนนี้แม้กระทั่งโทรทัศน์นี่ยังดูตลอดเวลาเลยครับผม
ดูตลอดนะฮะเป็นทีวีช่องที่สามารถให้ความรู้ให้บันเทิงมีครบทุกอย่างนะของเรามีครบถ้วนนะครับ ส่วนด้านนู้นก็จะเป็น โซฟานะครับเป็นโซฟาที่ มีความภูมิใจมากเพราะว่า เรายกทั้งชุดมาเลยแล้วก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่คุยเรื่องของงานอาจจะเป็นบรรยากาศสบายๆนะฮะเรียกหน่อยนึง
อืม
นะเมื่อกี้เนี่ยอาจจะเป็นทางการนิดนึงเคร่งเครียดนิดนึง
ก็ตรงนี้ก็จะเป็นมุมสบายตรงนั้นเป็นมุมเครียดก็อยู่ติดกันเลยคือทำงานเสร็จปุ๊บโอ้โหไม่ไหวแล้วมาทิ้งตัวตรงนี้ทำงานแทน
ครับ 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 แล้วก็หรือจะนั่งคุยกับก็คือทั้งบ้านเนี่ยจริงๆตอนนี้ก็คือเป็นได้อยู่อาศัยแล้วก็ใช้ทำงานได้ด้วย
อืมครับผม
บางวันก็ ลูกทีมมาเยอะๆก็ใช้ทั่วบ้านเอาโต๊ะอะไรมาเสริมเป็นการประชุม นัดสำคัญสำคัญเราก็จะใช้
เดี๋ยวขอนิดนึงนะครับพี่ธัญพิสิทธิ์โซฟาคุณผู้ชม
ครับ
ผมถามเล่นๆได้ไหม
ครับ
หมดชุดเนี้ยเท่าไหร่ครับผม
น่าจะประมาณ300,000นะฮะที่ซื้อตอน
เก้าอี้
ก็รวมๆทั้งหมดเนี่ยทั้งชุดเนี่ย
แค่ที่เอนนอนที่เอนนั่งนี่300,000เข้าไปแล้วนะครับผมสำหรับบ้านนี้โอ้โห
ครับ
<laughs> อะไรจะหรูหราขนาดนี้ครับผม
ก็ ก็ถือว่า พอบ้านดูใหญ่ถ้าเกิดเราเอาโซฟาที่มันอีกแบบหนึ่งก็อาจจะดูไม่ค่อยเข้ากัน
อืม
นะอยากให้เป็นธีมอยากให้เป็นโรงละครแห่งความฝัน <laughs> อันนี้เป็นความคิดส่วนตัว
อื ม อื
นะฮะ
ม โอ้โหไอเดียบรรเจิดตลอดเลยครับผมผู้ชายคนนี้ต้องบอกว่าได้จาก
ครับ ครับ
JCPE ใช่ไหมฮะ
ทั้งหมดเลยเจจอยคอยนะฮะ ทีนี้ก็ ฝั่งนู้นก็
อืม
จะเป็นในครัว นะฮะในครัวพอดีทีมงานเขาจัดงาน ปีใหม่ล่วงหน้าก็จะให้ของบำรุงสุขภาพมาหลายๆอย่างนะครับเดี๋ยวเราไปดูบนบ้านสักนิดนึงนะครับ
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะครับผมมีกระเช้ามาให้เต็มเลยเนี่ยแสดงว่าพี่เขาเป็นที่รักของทุกๆคนจริงๆเลย
ครับนี่ก็จะเป็นห้องพระ นะจะมี หลวงพ่อมีครูบาอาจารย์ที่เคารพนับถือนะครับก็
อืม
อาจจะเป็นที่ไหว้พระบ้าง นะฮะมีเวลาก็ นั่งสมาธิบ้าง เป็นการทำให้จิตใจสงบ
มีเวลานี่คือทำทุกวันเลยใช่ไหมครับผมดูทรงแล้วเนี่ยน่าจะเป็นคนธรรมะธรรมโมเพราะมีแต่รูปพระรูปเต็มบ้านเลย
ออกก็ ไม่ถึงกับทุกวันนะคือ
อืม
ตั้งใจไว้อย่างนั้นแต่พอจริงๆก็เป็นไปตาม
อืม
สภาวะของงานที่มันค่อนข้าง บางทีไม่ค่อยมีเวลาอยู่กับบ้านเท่าไหร่
อ๋อ เพราะดูแลลูกทีมใช่ไหมครับผม
ใช่ครับนะ
อืมเอาอย่าง
ก็จะมีห้องสองห้องข้างๆก็จะเป็นห้องที่เอาไว้รับแขกมีญาติมีอะไรมาพักบ้าง ส่วนห้องนี้ก็เป็นห้องนอนดูห้องนอนหน่อยไหม
โอ้งั้นขอรบกวนหน่อยแล้วกันนะครับผม
ดู
คุณผู้ชมครับตามเข้ามาดูกันครับผม โอ้โหลันลาลันลา
ก็เป็น
รู้มากครับผม
ครับ ก็จะนอนที่ห้องนี้นะครับ
ช่วงหน้าห้ามพลาด
ผมเป็นคน อีสานนะบ้านเกิดอยู่ที่ศรีสะเกษนะครับชีวิตในวัยเด็กที่จำได้ก็คือพ่อแม่พี่ก็เข้ามาทำงานที่กรุงเทพ นะมาแบกข้าวสาร หนัก100 กิโล นะฮะแล้วคุณแม่ก็ทำงานอยู่ในโกดังข้าวสารเหมือนกัน รายได้ก็ไม่ค่อยมีแต่ด้วยที่ความรู้เรามันแค่ป.6 นะก็ต้องใช้แรงงานก็ทำสารพัดนะครับ ทำงานโรงงาน นะแล้วก็ ใช้แรงงานแบกปุ๋ยเขาบอกว่าคนจะสำเร็จต้องคิดบวก ต้องคิดดีสิ่งที่ได้เนี่ยเราไม่ได้ฝันขนาดนี้หรอกก็คิดว่าเรามีรายได้ที่ดี มีความมั่นคงในชีวิตบ้างแล้ว ก็พอใจแล้วแต่ตอนนี้ก็ถือว่ามาเกินกว่าที่เราฝันไว้เยอะ
Just Change เปลี่ยนชีวิต